ได้
ก็คือตักใส่นี้แล้วคว่ำเหมือน
ตักแล้วก็กดกดอ่าตักแล้วก็กดกด
อ่าแล้วกดกด
feel ข้าวมันไก่เจ๊
เฮ้ยฉันชอบ
อ่าประมาณนั้นประมาณ
นี้
feel ข้าวมันไก่
นั้น
อ๋อ
ข้าวมันไก่
ได้ก็คือกดกดเพื่อที่ให้วาง
อ่า ได้เป็นรูป
เออ
รูปถ้วยสวย
อ๋อ
เออ
สามถ้วยอ่า
มันเป็นแบบนี้
ๆอ่า
อ่าอ๋อก็คือ
ไม่พอไม่เป็นไรข้าวมีอีกนะคะคลุกใหม่ได้
อ๋อ นี่นะคะทุกคนก็ทำไป อ่ะแล้วก็ยังไงคะ
แล้วก็ควับควับไปตรงกลางตรงนี้
อ่ะ ก็ไปตรงกลางตรงนี้นะคะทุก
จานคือจานแรก
ค่ะค่ะ
คน
อีกแล้ว
อ่า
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 โอเค อ่า
อ่า
เฮ้ยสวย
ต้องอันนี้เอาไหม
โอ
คน
ได้ไหม
เคแล้วก็อัน
ใช่ไหมคะ
เออ
นี้เราก็จะได้ไข่ต้มหนึ่งหนึ่งฟอง
ค่ะ
อ๋อ
อ่าลอง
อ๋อก็คือก็มีเครื่องเคียงเนาะ
อ่าเรา ลองทำเองเลยค่ะ ลองทำเองเลย
เออก็จะบอกว่ามันก็มีเครื่อง
อ่าเราก็จะวาง
เอา
เคียงด้วย
อ่า
อ่า
หนึ่งฟองแล้วก็แยกแยกออกมาอ่า
วิธีทำ ต้องเอาเข้าเยอะไหม ไม่เยอะค่ะ
ไม่ สงสารเนาะสงสารพี่เอ๋มาเจอพวกเราเนี่ย
น้องอุตส่าห์ลดไปได้นิดนึง ไม่เดี๋ยวเราก็ไปรีวิวที่
โอเคแล้วก็แล้วก็จะมี อ่า อันนี้ชอบเดี๋ยว
ลองวางได้นะคะเอาง่ายๆก็แล้วกัน
อ่าเราก็จะจัดจานให้สวยงามนะคะ
อ๋อ
อ่าจะได้อร่อย แล้วก็มีเอ่อไข่เจียวหั่นฝอยนะคะ
อันนี้
ไข่เจียวหั่นฝอย จะวางตรงไหนก็ได้อ่าให้สวยงาม
นี
อ่า แล้วก็ดูให้สวยงาม
่
แล้วก็มีปลา
อันนี้ปลาอะไรคะพี่
ประมาณ จะเป็นเอ่อปลาสร้อยค่ะปลาสร้อย
อ๋อ
เขาเรียกอะไรปลากระดีหรือปลาสร้อยพี่เอ๋
ปลากระบ้านหนูเรียกปลากระดี
เออปลากระดีปลากระดีปลากระดีอ่าลองดูอ่าวางสักสามตัวก็ได้
นี่นะคะทุกคน
ชอบไหม
ว้ายฉันกินปลาไปหมดแล้ว
เอาเล
ไม่เป็นไร
โอเคแล้วก็จะมีอ่า
ยค่ะ
แตงกวา
ผักอ่าแตงกวา มีมีมะม่วงซอย
อ่าค่ะ
มีมีกะปิไหมคะจะกินมะม่วงเบาหวานแล้วนะ
เออ
มีกะปิค่ะ
เอ
อ่ากะปิก็มา
กะปิกะปิกุ้งนากะปิกุ้งนาของ
อ เออ
หนูเสียดายอ่ะมันอ๋อ
สุพรรณหอมอร่อย คนแพ้
อ่า
คนแพ้อาหารทะเลทานได้
เสียดาย มันเหมือนข้าวคลุกกะปิเข้าไปทุกทีทุกทีเลยนะพี่เนี่ย
เออ
อ่ามันจะคล้ายๆกัน feel คล้ายๆกัน
ใช่ป่ะถ้าใช่จ้ะ
อ่าอุ้ยสวยงามมาก
ใช่ปะ
อ่า
เลยใช่ค่ะ
เย่เย่
ค่ะ
อ่าแล้วแต่แล้วแต่จัดเลยค่ะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเอ๋จะปัก
อ๋อ
ผักโขมมาให้ เดี๋ยวถ่ายรูปทีเดียวเลย